เราอยากจะเปิดร้านเล็กๆก็มาทอผ้ามาเย็บผ้าแบบนี้ค่ะ
นำไปซื้อของแล้วก็มาขายต่อให้คนในชุมชนให้คนในที่ทำงานค่ะ
ก็อยากจะเรียนต่อสักมหก
เพราะว่าอยากจะเลี้ยงหมูค่ะ
เอาไปซื้อลูกงัวตัวเมียครับเพื่อมาขยายพันธุ์แล้วขายลูกๆพวกเขาครับ
ในโครงการเรื่อง Zero Dropout ของจังหวัดราชบุรีนะคะ เราก็พยายามค้นหาเด็กและเยาวชนที่ หลุดออกจากระบบการศึกษานะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับเข้าไปในระบบการศึกษาแบบปกติได้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราค้นหาเจอได้ประมาณสัก สี่ร้อย คนสำหรับพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ที่เห็นชัดเจนก็คือแน่นอนมันจะมีน้องๆที่มีภาวะเรื่องของหนึ่ง ความยากจนเนี่ยอันนี้เป็นหลักเลยเป็นฐานหลักอยู่ในครอบครัวยากจน ส่วนที่สองก็คือเป็นน้องกลุ่มที่มีความเสี่ยงนะครับมีความเปราะบางอย่างเช่นเป็นคุณแม่วัยใสเนี่ยก็จะมีจำนวนหนึ่งนะครับส่วนที่สามก็คือน้องๆที่มีความเสี่ยงเรื่องสถานการณ์ด้านยาเสพติด
เราได้เด็กมาแล้วก็พยายามสร้างเป้าหมายร่วมในการทำงานที่จะทำให้เขาเนี่ยวางแผนชีวิตตัวเองได้ค้นหาตัวเองเจอนะคะ แล้วก็สามารถที่จะออกแบบชีวิตได้ จากนั้นเราก็เริ่มที่จะ เข้าไปสู่เรื่องกระบวนการสร้างตัวตนใหม่นะคะ แล้วก็รวมทั้งให้เขาเห็นตัวตนของเขา ให้เขาสิทธิทางการศึกษาของเขา แล้วก็ให้เขาเห็นโอกาสและคุณค่าบนฐานในสิ่งที่เรียกว่าความจริงที่เขาเผชิญอยู่นะคะ ตรงนี้เองเนี่ยก็ได้รับโอกาสจาก กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะคะ ซึ่งกองทุนก็เชื่อมโยงกับทางบริษัทแสนสิรินะคะ ที่ได้มอบโอกาสดีๆ ที่เรียกว่าเป็นทุนการศึกษาสำหรับเด็กในด้านของการศึกษาและคุณภาพชีวิต
ตอนนั้นนะคะเป็นช่วงที่ว่าหนูไปฝึกงานค่ะแล้วก็มีแฟนแล้วก็เกิดพลาดแบบตั้งครรภ์อย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็รู้สึก เครียดเหมือนกันค่ะที่แบบว่าเราท้องเราไม่รู้ว่าเราจะบอกใครอย่างเงี้ยมันมันไม่กล้าค่ะแล้วพอแบบว่ามาคุยกับพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะแล้วพ่อแม่หนูก็เขาก็เข้าใจค่ะแล้วก็แล้วพอมีกองทุนแบบแสงสิริอย่างเงี้ยพี่ๆเขามาช่วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนช่วยแบบเปิดโอกาสให้เราแบบ ได้มีอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เอาตรงนั้นนะคะมาแบบพัฒนาตัวเองเงี้ยค่ะแล้วเอาเวลาว่างเงี้ยให้เกิดประโยชน์มาแบบทำไงก็ได้ให้เราแบบมีอาชีพมีรายได้เพื่อแบบว่าจะได้ไม่ต้องเป็นแบบภาระให้พ่อแม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเวลาได้ดูลูกมีดูลูกดูน้องอย่างเงี้ยค่ะ
คือทั้งหมด เก้าสิบ กว่าคนเนี่ยมันแน่นอนมันความต่อเนื่องเด็กแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยสถานการณ์นะแต่แนนเนี่ยก็ถือว่าเป็นน้องคนหนึ่งที่ต่อเนื่องก็คือมีโปรแกรมอะไรเนี่ยเขาก็จะเข้าแล้วก็แผนชีวิตของแนนก็คือระหว่างตั้งหลักเนี่ยเขาก็อยากจะทำอาชีพสักอย่างหนึ่งที่สามารถจะเก็บหอมรอมริบคือโครงการนี้มันจะต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องไม่รู้แต่เขาก็จะได้ทุนจากตรงนี้กลับไปเพื่อไปเรียนต่อ ก็เลยก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าน่าจะเอามาถูกอธิบายนะครับตรงนั้น
ก็ตอนที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ก็คิดแค่ว่า หาเงินหาเงินหาเงินอย่างเดียวครับแต่พอมาเจอกับพี่กุ๊กก็ได้มองหลายหลายอย่างว่า เราก็ต้องวางรากฐานของเรา อาชีพของเรา แล้วก็การที่เราจะเดินไปข้างหน้าพี่เราก็ต้องวางวางโปรแกรมไปเป็นหนึ่งสองสามอย่างเงี้ยครับอนาคตบั้นปลาย ครับผมมันก็ได้ตรงจุดนี้มาครับ เงินทุนที่ได้มาก็จะมีตู้เชื่อมครับแต่เป็นตู้เชื่อมแล้วก็วงเดือน แล้วก็เป็นไฟเบอร์ตัดเหล็กครับ เกี่ยวกับงานเชื่อมครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่ได้ทุนตรงนี้มาครับมันทำให้ผมได้ต่อยอด ของผมแล้วก็ได้สร้างบ้านให้พ่อกับแม่ได้ช่วยเหลือชุมชนที่เขาไม่มี เงินที่จะไปจ้างช่างมาทำอย่างเงี้ยครับเราก็ ไปทำให้เขาบางทีก็ คิดเขาแค่นิดเดียวบางทีก็ไม่คิดเลยถ้าเป็นชุมชนนี่คือเราไม่คิดเราก็ช่วยเต็มที่เลยครับแต่ถ้าบางคนมีเงินทุนให้เราแค่ไหนเราก็ทำให้เขาเท่านั้นเพราะว่าเราก็ส่งเสริมกันนะครับช่วยเหลือกัน
นอกจากน้องจะได้เครื่องไม้เครื่องมือในการไปทำอาชีพทำรายได้แล้วเนี่ยทักษะของเขากับอุปกรณ์ที่มีเนี่ยเขาก็ได้ช่วยตอนนี้ก็เริ่มทำบ้าน ของพ่อของแม่หรือว่าของครอบครัวเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นแล้วก็ยังช่วยงานสังคมงานชุมชนเนี่ยก็ไปช่วยได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือนี้ไปช่วยด้วยที่ตอบแทนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามันก็มีคุณค่านะแล้วก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องเด่นของ น้องคนนี้ในกองทุนความเสมอภาคทางการศึกษา
ก็ยังเรียนมสามอยู่ค่ะ แต่ก็อยาก แบบถ้ามีโอกาสให้เราเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าเราก็อยากเรียนค่ะ ก็อยากจะเปิดร้านค้าขายเสื้อผ้าค่ะ อยากจะอยากแบบออกแบบเสื้อผ้า อยากจะอยากตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะ เราอยู่ในที่ตรงนี้นี่คือ เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตของเราเราจะทำยังไง แต่ว่าพอมีโครงการนี้เข้ามาเราก็รู้ว่า เอ้ย เราสามารถทำความฝันของเราให้สำเร็จได้ เพราะว่าเขาจะเปิดโอกาสให้กับพวกเราที่แบบหนูด้อยโอกาสในเรื่องร่างกายแล้วก็สัญชาติ แต่ว่าแต่ว่าก็มีโครงการนี้เข้ามาหนูก็เลยได้มีได้มีโอกาสว่าเออ เราก็จะทำความฝันของเราได้ค่ะ
จากที่ว่าเราลงไปเก็บข้อมูลแล้วก็เด็กได้รับทุน แล้วก็เด็กก็นำไปต่อยอดในการบางคนก็เปิดร้านค้าบางคนก็เลี้ยงหมูซื้อวัวอะไรพวกนี้ครับผมบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเงินแค่หกพันเนี่ยมันนิดเดียวแต่ว่าสำหรับบางคนหรือว่าน้องๆ ทุกคนเนี่ย เขามองว่ามหาศาลเลยครับเด็กคนหนึ่งเนี่ยเวลาเวลาที่เขาเรียนเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าความฝันเขาคืออะไรแต่พอมันมีเอ่อเอ่อพี่นิ่มหรือว่าอาจารย์นกหรือว่าทางทีมงานเนี่ยเข้ามา เพิ่มเติม ความคิดหรือว่าความรู้อะไรเหล่านี้ให้เพื่อเด็กที่จะมีความฝันก็เป็นประโยชน์อย่างมากเลยครับที่ว่าทุกคนนั้นจะมีความฝันแล้วก็ จะกลับไปเรียนต่อแล้วก็ทำความฝันให้เป็นจริงหรือว่าไม่ว่าจะไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษาแบบว่าของโรงเรียนแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นศึกษานอกระบบหรือว่าการศึกษาทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เยาวชนหรือว่าเด็กๆเนี่ยต้องการสำหรับ Zero Dropout ก็คือกลไกในการโอบอุ้มคุ้มครองเขาในการที่เปิดโอกาสเปิดแรงบันดาลใจให้เขาอีกครั้งหนึ่งนะคะการคืนเด็กสู่การศึกษาการเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งรวมทั้งมีการศึกษาที่เป็นทางเลือกนะคะทำให้เกิดรูปแบบการเรียนรู้ที่มันหลากหลายขึ้นนะคะสุดท้ายก็คือว่าความฝันคือสร้างผู้ประกอบการมืออาชีพโดยสำหรับเด็กและเยาวชนที่เขาจะเดินตามเส้นทางนี่แหละค่ะคือพื้นที่ชีวิตที่สำหรับเด็กและเยาวชนที่เขาต้องการและก็ตอบโจทย์ชีวิตเขาค่ะ